สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ถ่ายกันตอนกลางคืนเลยนะครับ ก็นี่ก็ น่าจะทุ่มกว่าละ ที่ต้องถ่ายกลางคืนนี่เดี๋ยว วิดีโอนี้มารีวิวระบบไฟของรถไถเฉยๆครับ คือ จริงๆก็ทำไว้ตั้งนานแล้วครับแต่ว่า ไหนๆก็ ใช้งานตอนกลางคืนอยู่ก็เลยเดี๋ยวมารีวิวระบบไฟให้ดูกัน ก็รถไถของจอห์นเดียร์ครับปกติก็เขาก็จะมีไฟเนี่ยครับ ไฟหน้า แล้วก็ไฟ เลี้ยวครับแล้วก็ไฟหรี่เขา เลี้ยวกับหรี่นี่ก็มีแค่หน้ากับหลังครับ นี่ แต่ อย่างว่าครับรถไถบางครั้งก็ต้องวิ่งกลับบ้านตอนกลางคืนเผื่องานเสร็จช้า หรือว่าทำตอนกลางคืนเลยก็มีครับสายรับจ้าง ก็ FarmerBoy ก็ เจอปัญหาว่า ไฟหน้ามีปัญหาบ้างฟิวขาดบ้างอะไรครับ มีปัญหาบ่อยก็เลยนี่ ถือโอกาส ทำไว้ซะเลย ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ ก็เดี๋ยวต้นทางเป็นยังไงเดี๋ยว FarmerBoy พามาดูครับ นี่ FarmerBoy ใช้แยกจาก ตัว กล่องฟิว เลยนะครับ ก็ทำฟิวต่างหากเอา รถไถจอห์นเดียร์มือเดียวก็ลำบากด้วยสิ เดี๋ยวนะครับ นี่ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ครับนี่ FarmerBoy ใช้สวิตช์ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงหน่อยนี่อัดแน่นเลย เปิดปิด ทั่วไปเลยครับนี่ แล้วก็สาย FarmerBoy จ้ำมาจาก ขั้วแบตเลยครับมาผ่าน สวิตช์ ผ่านสวิตช์แล้วก็ เดี๋ยวไปดูข้างบนรถกันมันก็จะวิ่งตามนี้นะครับวิ่งไป วิ่งเลาะมากับชุดสายไฟหลักนี่แหละครับ แล้วก็ไปขึ้นกล่อง control นู้นเดี๋ยว พาตามไปดูครับ ปิดลงก่อน โอ้ย ดังแรงเลย พาขึ้นมาดู หลังจากนั้นครับ มันก็จะวิ่งขึ้นมานี่ ข้างในก็จะมีชุดฟิวส์อยู่นะครับ ก็ไหนๆพามาให้ดูขนาดนี้แล้วก็ เปิดให้ดูเลยแล้วกันครับ วิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับมือเดียวอีกแล้วครับ FarmerBoy ซ่อนอะไรไว้ นี่ ชุด control นี่กล่องฟิวส์ครับ กล่องฟิวส์นี้ มีฟิวส์หลาย ขนาดหลายไซส์อยู่เหมือนกัน เป็นฟิวส์ก้ามปูครับพูดใช้คำว่าหลายขนาดไม่ได้ ขนาดเดียวครับแต่หลาย เล้งหลายกระแสหลายย่านอยู่เหมือนกัน นี่ปิดไว้ อันนี้ FarmerBoy ก็ซื้อ กล่องไฟธรรมดามานะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลย เดี๋ยวคราวนี้ จะมาเปิดให้ดูเลยแล้วกันครับ ว่า มันเป็นยังไง อันนี้คือ เปิดไฟ เลี้ยง ตรงนี้ครับมีโวลต์ แบตเตอรี่โชว์อยู่ ตรงนี้นี่ USB ขนาด 2.1 แอมป์ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ 2 พอร์ตครับ นี่อันนี้เป็น พอร์ตDC ทั่วไปครับ 12 โวลต์ไว้ จุดบุหรี่แหละครับพูดง่ายๆแล้วก็มีนี่สวิตช์ไฟ นี่สวิตช์เครื่องบินแหละครับ เดี๋ยวเปิดปั๊บแน่ เปิดปั๊บ พอปิดหลอตบลงเลยครับปั๊บ step แรกยังไม่ลงครับต้อง step 2เดี๋ยว พาไปดูเลยครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง อ๋อลืมบอกไปครับ ไฟที่ FarmerBoy ติดนี่ เห็นไหมครับสายวิ่งมานี่นี่ เจาะยึดอย่างดีครับ นี่เป็นไฟ LED นี่ สองข้างครับผม นี่ สองข้าง ก็ปลั๊กก็ใช้แบบอย่างดีเลยนะครับนี่ สั่งในแพลตฟอร์มออนไลน์แหละครับ ปลั๊กก็กันน้ำเหมือนรถยนต์ทั่วไปเลย บัดกรีไว้อย่างดีครับผม เดี๋ยวพาไปดู ข้างหลังด้วย อ๋อมองจากบนรถก็เห็น นี่ ครับผม ติดไว้นี่ สายโผล่ออกนี่ ก็ออกนี่ คือ ไอ ยังไงรถไถจอห์นเดียร์มันดีหน่อยตรงเคสมันเป็นเหล็กตรงนี้แล้วก็มีรูสำรองไว้เยอะครับเห็นไหมครับ รูสำรองไว้ต่างๆเพียบเลย เราก็ไม่ต้องไปเจาะรถ เราก็แค่ขันเข้าไป นี่ครับ อยากได้ยังไงก็ปรับตั้งเอา นี่ ประมาณนี้ ถ้าดูจากท้ายรถก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้ จะพา ไปทดสอบตอนกลางคืนดูว่า ไอ้ไฟนี่แหละ มัน จะสามารถใช้งาน ได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผม เดี๋ยว พอถึงจุดนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันว่าไฟที่ ใช้อยู่นี้มัน มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ มันมีประสิทธิภาพแค่ไหนครับ ดูไฟธรรมดาของรถก่อนนะครับ เปิดสเต็ป ไฟธรรมดาของรถอันนี้ไฟหรี่ติด นี่ ต่อไป ไฟหน้า นี่ เดี๋ยวพามาดูสเต็ปทั่วไปนะครับ เดี๋ยวFarmerBoy ลองปิดแฟลชนะครับ นี่ถ้าตอนกลางคืนจริงๆ นี่เราจะเห็นอย่างนี้ อันนี้เรือนใหม่ และนี่ก็เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง นี่เห็นไหมครับ ไฟหน้าของจอห์นเดียร์จริงๆได้แค่นี้เองนะครับ นี่ ไฟสูง ปึ้งนู่นครับ ส่องไปนู่นเลย ไฟสูง ไฟต่ำ นี่ ไฟต่ำธรรมดา เดี๋ยวพาลงมาดูข้างล่างครับ วิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับ อันนี้คือไม่ได้เปิดแฟลชครับ เป็น มืด โอ้ สะท้อน นี่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแค่นี้แหละครับ ตอนกลางคืนก็ทำงานก็ไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกครับ นี่ อ้าวลืม เดี๋ยวเปิดไฟผ่าหมากด้วย นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินไฟขอทาง หรือว่าไฟผ่าหมากนั่นแหละครับ นี่จะประมาณนี้ เดี๋ยวคราวนี้FarmerBoy จะเปิด ไฟที่FarmerBoy ทำใส่ครับ อันนี้คือคราวนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ระบบของรถนะครับ เพราะว่า เราแยกสวิตช์แยกฟิวออกมาชัดเจน นี่FarmerBoy เปิดระบบดูซิ ปัง เปิดระบบมานี่ เห็นครับตะกี้ พอร์ต USB อะไรก็ใช้งานได้ปกติครับ คราวนี้เปิดสวิตช์ไฟ อันนี้ข้างหลังครับ เป็นไงครับ นู่น นี่ครับจาก2หลอดลองปิดนะครับ เป็นไงครับ เปิดครับ โอ้โห เห็นหน้างานแบบชัดเจนแล้วครับ นี่ ติด หางตัดหญ้าครับ ใบมีดตัดหญ้า เป็นไงครับ สว่างตาแตกเลย ต่อไปนี่ครับทีเด็ดไฟหน้าครับ นี่ ติดแล้ว เป็นไงครับ ต่างกันมากไหมครับ ต่างกันกับ ไฟปกติไหมครับเดี๋ยวปิดใหม่นะครับ ดูไฟปกติของจอห์นเดียร์ นี่ได้แค่นี้เองครับ เดี๋ยว FarmerBoy เปิดให้ดูครับ นี่ เป็นไงครับ ไฟสูง ไฟสูงก็ง่ายๆครับ เราไม่ได้ ขันแน่นจน เกินไป นี่ดูนะครับ จะส่องถึงไหน โอ้ นู่นเขากำลังเผาอ้อยอยู่ครับ ไม่ work เลยเผาอ้อยเดี๋ยว FarmerBoy ปรับขึ้นไป นู่นครับ เห็นยันต้นมะขามนู่น เอาไป2อันเลยครับ นู่นครับ เห็นไกลไหมครับ นี่คือหน้ารถปกติ ทำงานตอนกลางคืนนี้ไม่ต้องห่วงครับ สว่างจ้าครับ สว่างตาแตกเลย นี่ คนสวนนะครับ ไม่ต้อง ถ้าคนสวนอ่ะ เล่นไฟสูงเกินแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ขยับตัวนี้ใส่นี่คือ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกัน ตอนทำงานก็จะประมาณนี้ครับ สว่างมากๆครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ตัวรถ มองย้อนไม่ต้องห่วงครับ มองย้อนนี่คือตา ผ้ามัวหมดแล้วครับ นี่ อันนี้ทำงานท้ายรถก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ FarmerBoy ติดแค่4หลอดนะครับ แค่นี้ก็ เพียงพอแล้วครับ นี่ สว่างมากครับ ทำงานกลางคืนสบายเลยครับ นู่นครับ จ้าจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ คงต้อง ลาพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ก็ถ้า สนใจยังไงก็ สอบถามได้ครับ ไม่ได้ติดตั้งให้หรอกครับ แค่จะชี้เป้าว่าอุปกรณ์อยู่ตรงไหนบ้างแค่นั้นเองครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยครับเผื่อเป็นแนวทางในการ modify งานปรับปรุงรถไถเพื่อให้ ได้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับผม